เกินกับข้าว กินกับข้าวไงทำไมก็ซื้อมากิน
ใช่เหรอ
เออ
เออ มันเหม็น
เหม็นรถอะนะ
เออ เหม็นรถ
แล้วทำไง
ไอตัวนี้สิ เนี่ย เนี่ยคานะ
อะไรอะ
ไม่มีกลิ่น
เหรอ
ลองฉีดดู อ่ะ
มันเป็นสเปรย์อะไรอะ
สเปรย์ดับกลิ่นอับ
ดับกลิ่น
ในรถ
เหรอ
เออลองดู
แต่ตัวมันเองไม่มีกลิ่น
อืม แต่ตัวนี้ไม่มีกลิ่น
เออก็ดีนะจะได้ไม่ต้องแบบกินนู้นไม่ชอบกินนี้ไม่ชอบ
เออ
เออ อ่ะเดี๋ยวลองฉีดดู
ลองใช้ดูดิ
ลองฉีดดู เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าหน้า อืมแล้วมันเออ
ไม่ไปทำลายช่องแอร์
เออ ใช่มันก็จะไม่เหนียวเหนียวอ่ะมันจะเหนียวเหนียวเว้ยถ้าเกิดแบบมีน้ำหอมอยู่อ่ะ
อืม
เออ ดี เออกลิ่นหายด้วยว่ะ
เออ ไหนลองดูดิ
อ๋อนี่เขาผ่านการรับรองจากสถาบันวิจัยสุขภาพคณะเภสัชศาสตร์
อืม
มเชียงใหม่ด้วยนะเนี่ย
อืม
ว่าไม่ก่อให้เกิดสารระคายเคืองและปลอดภัย นี่คณะ
นี่ ดับกลิ่นอาหาร ดับกลิ่นอับ ดับกลิ่นเหม็นที่ลอยอยู่ในอากาศ ผ่านการรับรอง
คณะเภสัชศาสตร์ เภสัชศาสตร์มช
อืม <laughs> มีย่อยย่อย
อืม มันไม่ใช่ของกินมันก็ต้องมีอย.ทำไมเรา นี่ช่องทางธรรมชาติติดตาม โอเค ไปได้ เหี้ยเขานะ